สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาอยู่กับแม่บุญถิ่นกกอกนะคะ นี่ค่ะ ของที่จะเตรียมไปใส่บาตรเช้านี้นะคะ ก็มีนะคะ กับข้าวนะคะ มีไข่เจียว แล้วก็มีของข้าวนะคะ นี่ค่ะ ของใส่บาตร มีนม มีขนมนะคะ มีกล้วยนะคะ มาม่านะคะ เป็นข้าวสารอาหารแห้งนะคะ จะเตรียมไปใส่บาตรเย็นนี้ ตอนเช้านี้นะคะ จะไปใส่บาตรนะคะ ไม่ได้ไปกับลุงนะคะ วันนี้เพราะว่าเป็นวันที่ออกพรรษานะคะ วันนี้ก็เลยเตรียมตัวไปใส่บาตรนะคะ นี่ค่ะ ไปใส่บาตรด้วยกันนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยกันค่ะ แม่ถิ่นเตรียมตัวไปใส่บาตรก่อนเด้อค่ะ วันนี้ มีข้าวสารอาหารแห้งนะคะ ไปใส่บาตรนะคะ วันนี้ก็จะเป็นตักบาตรเทโวนะคะ ของชาวพุทธของเรานะคะ วันออกพรรษานะคะ วันนี้ก็ไม่ได้ไปแจกค่ะ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยกับเขานะคะ วันนี้จะลงไปใส่บาตรที่วัดนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ เตรียมของใส่บาตรแล้วนะคะ ถ้ามีนม มีขนม มีกล้วยนะคะ มีอะไรแล้วก็ใส่ไปนะคะ แล้วก็จะไปทำบุญทางวัดนะคะ วัดบ้านกกตูมนะคะ จะมาทอดผ้ากฐินนะคะ วันที่ 29 นี้นะคะ แม่ถิ่นก็จะลงไปใส่บาตรนะคะ เตรียมไปใส่บาตรค่ะ เช้านี้นะคะ ค่ะ ของใส่บาตรนะคะ ค่ะ ไปใส่บาตรร่วมกันนะคะ ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ เช้านี้นะคะ จะไปใส่บาตรแล้วนะคะ เตรียมของเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ กล่องข้าวแล้วก็มีขวดน้ำนะคะ ไปกรวดน้ำให้กับผู้ที่ล่วงลับไปนะคะ เราทำบุญนะคะ ก็จะไปทำบุญอย่างนี้นะคะ ว่าจะไปค่ะ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ลุงจะไปที่ค่ะ แต่ก็ไม่ได้ไปนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นเมื่อวานก็คงจะได้ไปนะคะ วันนี้เป็นวันพระนะคะ วันออกพรรษานะคะ ต้องไปใส่บาตรเทโวนะคะ นี่ค่ะ องค์แรกเราก็จะใส่ข้าวสารอาหารแห้ง แล้วก็มีมาม่าด้วยนะคะ ค่ะ องค์ต่อไปก็จะใส่นมใส่ขนมตามต้องการนะคะ นี่ค่ะ แม่ถิ่นเตรียมไปใส่บาตรแล้วนะคะ ไปค่ะ ไปใส่บาตรด้วยกันค่ะ ตอนเช้านี้ค่ะ ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ ทำบุญนะคะ ได้บุญได้กุศลเยอะค่ะ ค่ะ ไปค่ะ ไปเตรียมตัวไปใส่บาตรกันนะคะ เดี๋ยวแม่ถิ่นเตรียมตัวลงไปทางวัดนะคะ มีกล้วย มีขนมนะคะ มีนมด้วยค่ะ ใส่ตามที่เราต้องการนี่ค่ะ ไปทำบุญด้วยกันนะคะ วันนี้ค่ะ ทำบุญทางวัดบ้านกกตูมนะคะ ไปค่ะ ไปค่ะ ไปใส่บาตรด้วยกันค่ะ ใครจะไปทำบุญด้วยกันกับแม่ถินนะคะ วันนี้ แม่ถินก็จะลงไปทำบุญทางวัดบ้านกกตูมนะคะ เพราะว่าลงไปแจกของนะคะ ทานน้ำใจนะคะ ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัย แต่ก็ไม่ได้ไปกับเขานะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันออกพรรษานะคะ ต้องลงไปทำบุญตักบาตรที่วัดนะคะ ค่ะ ไปทำบุญด้วยกันค่ะ ใครจะไปทำบุญกับแม่ถินก็มานะคะ เวลาแม่ถินใส่บาตรก็อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ จะได้บุญได้กุศลเยอะค่ะ วันนี้ มาค่ะ มาค่ะ มาทำบุญด้วยกันนะคะ ไปค่ะ เตรียมตัวไปลงไปทางวัดนะคะ แม่ถินเตรียมเสร็จแล้วนะคะ ก็จะลงไปทำบุญที่วัดนะคะ ไปทำบุญด้วยกันนะคะ ได้บุญได้กุศลเยอะนะคะ เตรียมใส่บาตรเสร็จแล้วก็กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้นะคะ ผู้ที่ล่วงลับไปนะคะ ปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องของเรานะคะ จะมารอรับส่วนบุญส่วนกุศลนะคะ ที่ค่ะ วันนี้เป็นวันออกพรรษานะคะ ก็เลยเตรียมตัวลงไปใส่บาตรทางวัดนะคะ ตอนนี้ค่ะ แม่ถินก็เตรียมตัวเสร็จแล้วนะคะ ว่าจะไปค่ะ ว่าจะไปทำบุญนะคะ ไปแจกของช่วยลุงพลป้าแตนก็ไม่ได้ไปนะคะ วันนี้เพราะว่าเลื่อนมาจนถึงวันออกพรรษานะคะ ก็จะลงไปทำบุญที่วัดนะคะ ก็เลยไม่ได้ไปค่ะ ค่ะ วันนี้มาร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ แม่ถินจะไปลงทางวัดแล้วนะคะ ไปทำบุญนะคะ ใส่บาตรที่วัดนะคะ วันนี้ไปค่ะ ไปทำบุญด้วยกันค่ะ ใครที่ไม่ไปอยากจะไปก็อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ เวลาแม่ถินใส่บาตรนะคะ ก็อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ จะได้บุญสาธุสาธุด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ